ใครใช้มือถือสมาร์ทโฟน กดปุ่มติดตามพี่เฟิร์นได้ ปุ่มนี้และรับชมคลิปใหม่ๆ แจ้งเตือนโดยพี่เฟิร์นปุ่มกระดิ่งตรงนี้เลยครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่เฟิร์นอีกแล้ว แต่เป็นชื่อคลิปว่าอะไรนะ เปิดกรุของเล่นพี่เฟิร์นนั่นเอง เปิดกรุแน่นอน เพราะว่าที่พี่เฟิร์นหยิบมา มันคือของเล่นสมัยพี่เฟิร์นเด็กๆเลยนะ ย้อนวัยไปประมาณสักบอกดีไหมเนี่ย ย้อนไปแบบประมาณสักยี่สิบห้าปีอะยี่สิบห้า ยี่สิบหกปีอะคือพี่เฟิร์นนี่เก็บไว้อย่างดีเลย เพราะว่าพี่เฟิร์นเนี่ยเป็นคนที่รักของเล่นมาก พูดจริงๆ หนังสือทุกเล่มตุ๊กตาอะไรเงี้ย มักจะเก็บเอาไว้หมดใส่กล่องทุกอย่างดีหมดทุกอย่างเลย วันนี้ก็เลยมาให้น้องๆดูว่าสมัยพี่เฟิร์นเด็กๆอะเล่นอะไรนะ อันนี้มันคือตุ๊กตาแต่งหน้าได้ อันนี้แม่ซื้อมาให้ สมัยก่อนที่เซ็นทรัลเปิดดูดูจากสภาพกล่องให้ดู กล่องก็รู้แล้วเนาะว่ามันเก่ามาก นี่ เป็นไหมที่แบบว่าเด็กๆอย่างเงี้ย เราเก็บกล่องไว้เพราะว่ากล่องมันมีรายละเอียดที่น่ารักอะ เนี่ย อันนี้คือตุ๊กตาแบบนี้นะที่พี่เฟิร์นมีคือตัวนี้ แล้วเนี้ยเขาก็จะอธิบายว่าแต่งหน้าได้ยังไงอะไรยังไงอย่างงี้ นี่ อืม เปิดเลย ตัวนี้พี่เฟิร์นตั้งชื่อว่าน้องอ้วน เพราะมันอ้วนนี่ ไม่ค่อยได้เอามาเล่น เพราะว่าจริงๆแล้ว วิมีชุด <laughs> มีชุดตุ๊กตาที่ถักเองด้วย คือเพราะจริงๆเล่นบาร์บี้เยอะกว่า ชอบเล่นบาร์บี้มาก คือนี่คือสภาพเดิมๆเลยอะสังเกตว่าชุดจะดูเหลืองๆนิดนึง เพราะว่ามันอย่างว่า ยี่สิบห้า ปีได้แล้ว คือจริงๆที่เขาอันเนี้ยที่เขามีมาให้นะ มีอันนี้ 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 แล้วก็มีโบชัวเก็บโบชัวไว้ด้วยอะเลิศปะล่ะ เนี่ยคือทุกอย่างที่ที่มีนะ มีแค่นี้ ไอ้เมื่อกี้เป็นชุดตุ๊กตาที่พี่เฟิร์นตัดเอง นี่โบชัวคู่กัน หนึ่งเก้าเก้าศูนย์น่ะ นี่มันเท่าไหร่ละ นี่มันปีสองพันสิบหกแล้วอ่ะ โอ้ นี่ อันนี้เขาใส่เป็นชุดบัลเล่ต์ก็จะมีรองเท้า พี่เฟิร์นจะยืนให้ดู คือผมยาวเนาะ ปกติเวลาเรา จริงๆตรงนี้มันจะเป็นผมม้า แต่นี้แบบ ยี่สิบกว่าปีแล้วเนาะ มันก็แบบเก็บใส่กล่องไว้อะนี่ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูนะว่ามันแต่งหน้ายังไง คือปกติเนาะเวลาเลือกซื้อตุ๊กตา ไม่รู้น้องๆเลือกเหมือนพี่หรือเปล่า เราก็จะชอบตัวที่มันผมยาวๆ นี่มงกุฎเห็นไหม มีมงกุฎ มีสร้อย แล้วก็เนี่ยมีชุด มีกระโปรงใช่ไหม มีรองเท้า มีกำไลให้ด้วย แต่ถ้าเกิดว่าถอดกระโปรงตัวนี้ออกมา ตัวนี้นี่กระโปรงก็เป็นถอดได้ นี่เห็นไหมเขามีเป็นกระโปรงบัลเล่บางทีอ่ะบัลเล่เวลาซ้อมอ่ะถ้าไม่ได้แสดงจริงอ่ะเขาก็จะแบบนี่ซ้อมชุดแค่นี้บางทีอย่างเงี้ยฟรุ้งฟริ้งแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะพาน้องไปว่ายน้ำก็ได้เฮ้ยยางยังดีอยู่เลยนะเนี่ยนี่นี่ก็จะเป็นชุดว่ายน้ำอืมนี่ถอดชุดว่ายน้ำได้ชุดว่ายน้ำได้พี่อิงมีหรือเปล่าตุ๊กตาแบบเนี้ย
พี่มีแต่ตุ๊กตาวัวควายอะครับผม
วัวควายปั้นวัวปั้นควายให้ลูกเล่นอย่างเงี้ยหรอ
ลูกท่านครับผม
<laughs> นี่ถอดกางเกงแล้วก็จะเห็นเป็นน้องพุงป่องๆมีร่องก้นด้วยนี่คือมันก็ฝืดมากเลยเพราะว่าโอ้โหยี่สิบกว่าปีเนาะ
ระวังหักครับระวังหัก
ไม่ขาดเอ๊ยี่สิบกว่าปีนี่ยังดีอยู่แต่มันยังมีมีคราบคราบดำๆอะไรเงี้ยเพราะว่า
ขี้ไข่
อืมขี้ไคลไม่ได้ขัดมายี่สิบกว่าปีแต่เห็นไหมเนี่ยถ้าเกิดเราใส่เสื้อผ้าเขาอะเห็นปะตัวข้างในนี่คือสีเหมือนเดิมเลยนะเนี่ยเนี่ยเหมือนเดิมเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเราแต่งตัวให้ก่อนแล้วเราจะมาให้ดูว่ามันแต่งหน้าได้ยังไงเขาจะอย่างนี้ถ้าน้องอ้วนเนี่ยน้องอ้วนโดนน้ำเย็นหรือน้ำแข็งสีจะปรากฏตามจุดต่างๆที่เขามาร์กเอาไว้เนาะอ่ะนี่เราเอาเราเราตัวนี้อันนี้ก็คือเป็นของเขาด้วยนะเนี่ยเป็นที่แบบเนี่ยแกะได้ตัวนี้มันคือคือจริงๆเขาไว้สำหรับนี่แหละให้เราเล่นให้มันเป็นสีอะ
ปึ๊บ
เนาะเราก็เอาตัวเนี้ยชุบน้ำแข็งเลยน้ำเย็นๆเลยเย็นจัดๆเลยนะแล้วก็เขาจะมีมาร์คคือถ้าดูตามกล่องอะเราจะรู้ว่าตัวเนี้ยจะเปลี่ยนสีตรงไหนอย่างตรงเนี้ยสังเกตพี่บีตรงแก้มรึมต้องเจาะให้ก่อนไม่รู้ว่ามันนี่ไงมาแล้วต้องเจาะไปเลยนะเห็นไหมเย้สีขึ้นเลยเห็นไหมเห็นไหมนี่ที่แก้มจะเป็น
พี่ว่ามันเหมือนห่อเลือดเลย
โอ้โหเป็นนี่แบบเราก็ต้อง
รูปหัวใจเหรอ
รูปหัวใจแล้วฝั่งนี้ก็เป็นแก้มด้วยแก้มแดง
หน้าหอมเนาะ
นี่แก้มแดงเราต้องคาต้องแบบจ่อไว้หน่อยอืมนี่เห็นไหมแก้มค่อยๆแดงขึ้นเห็นแก้มน้องไหม
เห็นสองด้านนะครับเมื่อกี้ไม่เห็น
อืมนี่แก้มน้องเห็นไหมแก้มน้องเขาจะค่อยๆแดงขึ้น
ด้านนู้นไม่เห็นนะ
เนี่ยนะครับนี่
แดงแค่นั้นนะครับ
แดงก็ละเรื่องอะไม่ใช่คนนะไม่ใช่ละครลิง
และไอ้นี่ข้างซ้ายข้างขวาครับ
ยังยัง ข้างขวาคือเขาเป็นหัวใจแค่ข้างเดียว
ในข้างนะฮะ
อีกข้างหนึ่งเป็นแก้มแดงเนี่ยละเรื่อง
อ๋อไม่เห็นฮะไม่เห็น
นี่อืมแล้วก็ยังไม่หมดตรงนี้ตรงนี้ตรงขาเขาเนี่ยสังเกตว่าน้องไม่ได้ใส่ถุงน่องใช่ไหมคอยดูชู ให้ซูมเข้ามา
ใจเย็นครับพี่ยังทำให้ทัน
ค่ะ ฟู
ก็คงจะมีการวางสารเปลี่ยนสีเอาไว้แถวๆนั้นนะครับ
ใช่ นี่
ดึงขึ้นนิดนึงครับ
นี่ เห็นไหม คือมีข้างหลัง มีถึงข้างหลังเลยนะ
ต้องบอกว่าน้องคนนี้หรือว่าน้องอ้วนคนนี้นะครับโตขึ้นน่าจะซาดิสไม่เบา
ทำไมครับ
ถุงน่องยังลายตะข่ายเลยครับผม
<laughs> มันเป็นถุงน่องมันเล่
อ๋อ
นี่เห็นไหม อันนี้คือ คืออยากจะบอกให้น้องๆเนี่ยรักษาของเล่นน่ะให้ดีเนาะ พอวันหนึ่งที่เราโตขึ้นมาเนี่ย เราก็จะ การที่เราเอาของเล่นของเราอ่ะ ขึ้นมาอย่างเงี้ย มาเล่นน่ะ มันก็จะรู้สึกถึงสมัยก่อนอ่ะ ที่เรายังเด็กๆอ่ะ นี่สองข้างเลย
ไม่เห็นครับ
นะคะ เออ
ขึ้นอีกฮะ
นี่ไงน้องก็จะใส่ถุงน่อง
น้องอ้วนคงคิดนะครับว่าเดินเท้าเปล่ามาตลอดชีวิตถุงน่องล่องหนอันนี้ไม่ต้องมีก็ได้
อืม นี่เห็นไหม
ดูเหมือนมันจะเสื่อมสภาพไปพอสมควรเหมือนกันนะ
ไม่ไม่ไม่ เป็นอย่างนี้แหละ เป็นแบบนี้เลย คือด้วยความที่ว่าบางทีอะ ถ้าเราไม่ได้เล่นในห้องแอร์นะ
อือฮึ
มันจะไม่ค่อย มันจะแบบหายเร็วมาก เพราะว่าสารเปลี่ยนสีมัน มันต้องอยู่
มันคืนสภาพ
เออ มันคือสภาพมันต้องอยู่อากาศเย็นๆเลยอะ แต่พูดถึงเนี่ย ยี่สิบกว่าปีอะ เขาก็ยังแบบ
ของดีเนาะ
อืม อยู่ดีเลยนะเนี่ย เนี่ย นี่เปลี่ยนสีแค่ โอ๊ย กำลังดู เปลี่ยนสีเท่านี้ นางอ้วน นี่เห็นไหม แล้วยังไม่ ไม่พอนะ อันนี้เราเปลี่ยนสีแล้วใช่ไหม เราลบได้ด้วยนะสีอันนั้นนะ
ก็คือใช้น้ำอุ่นลบนี่แหละ
น้ำอุ่น ใช่อ่ะ
เพราะว่าจริงๆถ้าไปอยู่ข้างนอกเดี๋ยวมันก็คลายตัวเอง
ใช่ใช่ใช่ แต่ว่ามันไม่หมดนะ
ไม่หมดหรอ
ใช่ใช่ มันไม่หมด และนี่นะ เห็นไหมว่ามันยังเป็นสีอยู่ใช่ไหม เวลาเราจะลบเครื่องสำอางให้น้อง อันนี้คือน้ำอุ่น ต้องอุ่นๆนะ ก็คืออุ่นมากหน่อยอะ แต่ไม่ใช่ร้อนอะ นี่ แล้วก็ลบได้เลยดูนะ ค่ะดูนะ นี่ เห็นไหมหายเลย อ๋อ ลืมไปจริงๆอะ พี่ลืมบอกว่าจริงๆปากกับตา ก็เปลี่ยนสีได้นะ แต่เราให้ sample ดูเห็นไหมเนี่ย จริงๆปากเขาพอพอนี่มันก็จะเป็นสีลิปสติกเปลี่ยนอีก นี่เห็นไหม หายเลย แล้วก็นี่ด้วยขา นี่ชื่อถุงน่องน้องก็หายไปแล้วเห็นไหมเนี่ย นี่หายเลย
ไม่เห็นเลยครับ
อ่ะหายเห็นไหม
ไม่เห็นเลยครับต้องตั้งครับผม อ่า
นี่ ต้องใช้น้ำอุ่นๆ นี่ คือต้อง พอตอนลบเนี่ยต้องต้องจ่อหน่อยนึง เพราะว่า ไม่อย่างนั้นมันจะลบได้ไม่หมด ชึบ นี่เห็นไหมหายหมดเลย ประมาณนี้ นี่ นี่เห็นไหม คราวนี้น้องอ้วนเราก็ ลบเครื่องสำอาง แล้วก็ถอดถุงน่องออกเรียบร้อยแล้ว
ยังไม่สะอาดเลย
นี่ ยังไม่สะอาด บางทีคือตอนตอนลบน้ำอุ่นเนี่ยต้องจ่อนานหน่อย นี่ ก็เช็ด ทุกครั้งถ้าเราเล่นพวกตุ๊กตาอะไรเงี้ย เอาตุ๊กตามาสระผมหรือเอามาอาบน้ำอะไรเงี้ยพี่
รองเท้าได้ไหมฮะ
ฮะ พี่เฟิร์นก็จะแบบว่าเช็ด
น้ำเต็มเลย
เช็ดให้สะอาด แล้วก็ผึ่งลมให้แห้งด้วยนะ ไม่อย่างนั้นมันจะเป็นลาง ยังมีของแถมอีกนิดนึง อยากดูไหม นี่เช็ดให้แห้ง คือเด็กๆเนี่ยพี่เฟิร์นชอบ ถักโครเชต์ knitting อะไรอย่างเงี้ย มากๆเลย ก็จะตัดชุดตุ๊กตาถักนู่นถักนี่ให้ตุ๊กตา เดี๋ยวเราเอามาโชว์กัน ที่มีอยู่ตอนนี้นะ ที่น้องอ้วนใช้ได้ นี่ อันนี้คือกระเป๋าไปโรงเรียนของน้องอ้วน เห็นไหม อันนี้คือพี่เฟิร์นถักเองเลยนะเนี่ย เนี่ย ตอนนี้ตอนนั้นที่ถักก็อยู่ประมาณสักปสามอะไรเงี้ย ปสามปสี่เนี่ย เป็นเป้ นี่ให้น้องอ้วน อ่ะให้ดู นี่ แล้วพี่เฟิร์นเนี่ยเคยถัก
นิ่งๆหน่อยครับนิ่งๆหน่อยฮะ
เคยถักเป็นใบใหญ่ด้วยนะ เอาไว้ใส่ขนมไปโรงเรียนเล็กๆอะไรเงี้ย ใส่เศษตังอะไรอย่างเงี้ย เด็กๆพี่เฟิร์นนี่มีกระเป๋าใส่เศษตังเลยที่แบบถักเอง นี่ถักเองรูดเป็นหูรูด นี่
<laughs> มงกุฎ กำไล
เขาเป็นนักบัลเล่ต์ นี่นี่น้องอ้วนไปโรงเรียนอ้วน
แล้วดู ร่วงอย่างเงี้ยอย่าแม่ตี
<laughs> นี่น้องอ้วนเขาจะไปโรงเรียนนี่อย่างนี้ นี่เห็นไหม มีกระเป๋าสะพายด้วย ไฮโซมาก นี่ น่ารักมาก
<laughs> น่ารักจัง
เห็นไหม ก็ใครมีของเล่นนะ เก็บเอาไว้ เก็บเอาไว้วันนี้นะ รับรองว่าอีกสิบปี ยี่สิบปีเรากลับมาดูเนี่ย เราก็รู้สึกว่ามันมีคุณค่า เพราะว่าเป็นสิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เรารัก เก็บอย่างดีทุกอย่างเลย มันก็จะไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานเราดูว่าสมัยเด็กๆเราเล่นอะไรเนาะ เหมือนวันนี้ที่พี่เฟิร์นเอามาอวดน้องๆอย่างเงี้ย ก็ได้เห็นว่าเมื่อพี่เฟิร์นเด็กๆเล่นอะไร วันนี้พี่เฟิร์นกับน้องอ้วนไปก่อนดีกว่า นี่ ใส่กำไลให้น้องอ้วนก่อน เฮ้ บ๊ายบาย